มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ Aussie Suspension
สวัสดีครับ พบกันนันจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Volvo EX90 หรือ 90 ก็แล้วแต่จะเรียกนั่นเองครับ จะมาลอง ถึง position ในการนั่งในแต่ละมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นั่งตอน 2 หรือผู้นั่งตอน 3 นั่นเอง รถที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดก็ว่าได้เป็นตัว All Wheel Drive Performance นะครับ แล้วก็เป็นแบบ 7 ที่นั่ง นี่จะให้ดู position การนั่งก่อนคือ การดีไซน์ของ Volvo EX90 เนี่ยเขาพยายามทำให้ มิติของตัวรถหรือแม้กระทั่งเวลาเรานั่งอยู่ภายในรถเนี่ยรู้สึกกว้างขวางครับโอ่โถงแล้วก็ด้วยระยะฐานล้อของรถคันนี้เนี่ย 2,950 มิลลิเมตรนะครับคือเยอะมากๆแล้วก็ วัสดุต่างๆหรือว่า กลิ่นอายความเป็น Volvo เนี่ยคือเข้ามาชัดเจนมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเขาใช้ตัววัสดุ reuse หรือว่าเป็นแบบพวก recycle นะครับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นหนังของตัวเบาะเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆเคยจับใน EX30 อันเนี้ย feeling คือคล้ายกันเลยแต่เขาก็อาจจะคัดเกรดให้มันมีความเนียนมากขึ้นทำให้มันมีความแบบดู high-end เหมาะสมกันกับในรุ่น 90 นั่นเองวัสดุข้างประตูที่เป็นลายไม้อันนี้เป็นไม้แท้นะซึ่งเขามีการรับรองครับว่าไม่ใช่ไปเอาไม้มาจากแบบตามป่าที่หวงห้ามตัดนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเขาทำมาจากแบบเหมือนคล้าย สถานที่ที่มีผลิตเพื่อทำสิ่งนี้มาโดยเฉพาะนะแล้วก็ต้องบอกว่า ผิวสัมผัสเนี่ยคือดีมากๆเลย feeling คือทำมาเนียนตาแล้วก็สวยงามแบบนี้มาพร้อมกับตัวลำโพง Bowers and Wilkins นะครับตัวนี้เนี่ยก็เขาเน้นย้ำเลยว่าของ Volvo แท้แน่นอนเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเคยสัมผัสแบบตัว 90 หรือตัวที่เป็น60 นะครับตัวเจนแบบ 2023-2024 เนี่ยเขาก็มีตัวนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็คันนี้เป็นลำโพงถึง 25 ตำแหน่งครับ 1,610 วัตต์นะครับคือเยอะมากๆ <laughs> แต่ว่าผมแอบติงอยู่นิดนึงคือตัวดีไซน์ลำโพงเนี่ย เขามีการ เจาะลวดลายมาดูหรูหราแบบโครเมียมแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเรามือไปลูบครับ มันมีความคมอยู่พอสมควรนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงถ้าแบบมีเด็กเล็กมานั่งอยู่บนรถอะไรอย่างงี้แล้วเขาเอามือไปลูดหรือว่าแบบปึ๊บไปโดนเงี้ยอาจจะ บาดถูกได้เนาะ ตรงนี้ครับจะเป็นช่องแอร์ถ้าเราเป็นขีดตรงนะครับก็คือ จะเป็นการเปิด flow ของพัดลมถ้าเราบิดปุ๊บก็เป็นการปิดอันนี้ผมชอบนะใน Volvo หลายๆรุ่นนะครับเขาพยายามยกช่องแอร์มาอยู่โครงเสา B แล้วก็มีตรงกลางตรงนี้ให้ด้วยนะครับซึ่งจะปรับแยกอุณหภูมิ4โซนก็โซนข้างหน้าซ้ายขวานะครับข้างหลังก็อุณหภูมิแยกซ้ายขวาแต่ว่า ผู้นั่งตอน3เนี่ยก็คืออิงกับผู้นั่งตอน2เนาะแล้วก็ส่วนพัดลมนะครับ จะยังเป็นพัดลมรวมอยู่ ด้านบนมีไฟ Ambient Light สร้างบรรยากาศเนาะแล้วก็ถ้าเรากดตรงเนี้ย อย่าเผลอไปกดนะ <laughs> มันเป็นหลุมไฟนะเรากดจากตรงนี้ 1 ครั้งก็คือจะเป็นการเปิดกดอีกทีนึง ปิดแต่ถ้าเรากดถี่ๆอย่างเงี้ยมันเป็นการแบบ dim ไฟนั่นเองครับ มีที่แขวนของเนี่ยแล้วก็จะมีชุดลำโพงข้างบนที่ผมบอกใน 25 ตัวเนี่ยก็คือจะมีบนหลังคาด้วยเพื่อเพิ่ม กิมมิคแล้วก็เสียงที่แบบ ขั้นสุดของ Blowers นั่นเองครับแล้วก็จริงๆนะครับเขาจะมีตัว เหมือนคล้ายๆ noise cancelling ครับที่พยายามทำให้ ตัวรถเนี่ยภายในเงียบมากที่สุดนั่นเองครับอันนี้คือดีมากๆของทาง Volvo นั่นเอง พูดถึง position บานกระจกเห็นไหมใหญ่โตมโหฬารแบบนี้เลยนะแต่ เสียดายมากครับคือเพื่อนๆจะไม่ได้ม่านทั้งสองฝั่งคือไม่มีเลยอันนี้แอบเสียดายมากๆเลยนะถ้ามีมาให้เนี่ย มันจะแบบดีอะเพราะว่าแดดบ้านเรามันร้อนนะครับส่วน Panoramic Glass Roof ทางด้านบนเขาติดฟิล์มเนี่ยขึ้นเลยว่า 3M เป็นเซรามิกนะครับ IR 15080 นั่นเองครับก็เนี่ย อุณหภูมิความร้อนที่ตกลงมาคือน้อยมากๆนะฮะแต่เขาน่าจะมีการแบบ coating อะไรอยู่แล้วล่ะถึงเรื่องรังสีที่จะเข้ามาภายในรถเนาะ Legroom ครับเพื่อนๆเห็นไหมเหลือเป็นคืบอย่างนี้เพราะว่าผู้นั่งตอน 2 สามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้อันนี้ก็เป็นอีกกิมมิคหนึ่งของ EX90 ครับ ผมปรับให้ดูนะคือมันไม่มีที่จับอ่ะเราต้องจับด้านข้างประตูแบบนี้แล้วก็ กำทางด้านหลังแล้วก็เลื่อนเอานะฮะอันนี้คือเลื่อนเยอะที่สุดแล้วจะเห็นได้ว่าน้องจูเนียร์นั่งนะฮะแล้วก็ขาผมยังเหลือเลยองศา position การเอนประมาณนี้ กำลังพอดีนะเพราะว่าใน Volvo หลายๆรุ่นนะครับหรือว่าทุกรุ่นเลยก็ว่าได้เขาอิงตามสรีรศาสตร์นะ เพื่อทำให้เวลาเรานั่งไปเนี่ยมันจะค่อนข้างสะดวกสบายแบบนี้นั่นเองครับแล้วก็การปรับเอนจะอยู่ทางด้านข้างของตัวเบาะครับคือเบาะผู้นั่งแถว2เนี่ยจะเป็นการนั่งแบบใช้มือปรับนะครับจะเป็นแบบแมนนวลแต่ถ้าผู้นั่งตอนหน้าหรือผู้นั่งตอน3จะเป็นการปรับแบบไฟฟ้านั่นเองครับ ผมเอนให้ดูก่อนอันนี้คือเอนที่สุดแล้วแม้ว่าเราอ่ะจะเลื่อนผู้โดยสารตอนหน้า เลื่อนตำแหน่งที่นั่งเราเนี่ยมาเยอะขนาดนี้แล้วแต่เราก็ไม่สามารถปรับเอนได้แล้วนะครับจะเป็นการปรับขึ้นมาแบบนี้ นี่อันนี้จังหวะแรกนะครับแล้วก็ อึ๊บจังหวะ2อึ๊บ จังหวะ3จังหวะได้ประมาณ4จังหวะนะครับผมก็ถือว่ากำลังโอเคเลยนี่ แล้วก็ที่รองต้นขาเนี่ยคือเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันยาวมาเกือบถึงข้อพับผมเลยนะ อันนี้เป็นการออกแบบที่ค่อนข้างใส่ใจมากๆครับ ส่วนในกรณีที่เราอยากจะไปผู้นั่งตอนหลังทำยังไง นี่ให้เราวางแก้วน้ำตรงที่วางแก้วน้ำเนี่ยก็โอเคนะวางของได้อะไรได้มีตัวซีลยาง บล็อกไว้นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถวางแก้วเยติได้หรือเปล่าเนี่ยก็ไว้ยืมเที่ยวหน้ามาก็ว่ากันไปนะฮะ ตัว ปิดยากแฮะ ตัว ตรงกลางเนี่ยเขามีซีทสำหรับเด็ก4 ขวบขึ้นไปครับให้เพื่อนๆกำทางด้านล่างตรงนี้มันจะมีสลักอยู่นะครับงัดขึ้นแล้วก็ยกมาแบบนี้มันเป็นกิมมิคใน Volvo หลายๆรุ่น S90 ก็มี XC60 ก็มีนะครับในรุ่นก่อนๆคือเขามีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นการ turn ของตัวเบาะขึ้นไปทำให้เด็กนั่งได้ แบบปลอดภัยนั่นเองครับ โอเค ก็เนี่ยการปรับช่องแอร์นู่นนี่ USB จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมค่อนข้างรู้สึกว่า มัน ระบบแอร์เนี่ยทำไมมันเบาแปลกๆทั้งที่เราปรับเป็น low ที่สุดแล้วแล้วก็ พัดลมเราปรับเป็นเบอร์3นะครับก่อนหน้านี้ลองดูมันไม่ออกครับก็เลยให้น้องเขากดให้มัน auto นะครับลมถึงออกแต่ผู้นั่งตอน3ก็ออก คือมันน่าจะแรงกว่านี้นะเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อนมากๆนะครับ โอเค ส่วนการปรับของตัวเบาะผู้นั่งตอน3เนี่ยมันจะมีกิมมิคหนึ่งครับตรงที่ว่า ถ้าผู้นั่งตอน2เลื่อนไปถอยที่สุดแล้วก็ ไม่สามารถเปิดได้ตัวเบาะเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นมาแล้วเซ็นเซอร์เขาจะทำงานครับ ชนปุ๊บแล้วเขาก็จะเด้งกลับไปที่เดิมก็คือเขาไม่ฝืนอ่ะอันนี้เป็นความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ แล้วหลายคนก็ถามว่าถ้าเราอันนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปผู้นั่งตอน3ให้ดูนะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะไปผู้นั่ง ตอน3ล่ะทำยังไงให้เพื่อนๆหาสลักผู้นั่งตอน2นี้ครับคือการออกแบบซีทผู้นั่งตอน2เนี่ยเขาจะแยกเป็น ที่ใครที่มันเลยนะครับตรงกลางก็สามารถเลื่อนได้เป็นแบบเนี้ยเห็นไหม เลื่อนแยกได้เลยนะครับอันนี้ก็ดีมากๆเช่นเดียวกัน ถ้าอยากจะปรับให้มันเรา walk ไปด้านหลังได้เนี่ยมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้ครับให้เพื่อนๆดึงปุ๊บแล้วก็พับเบาะ นี่ แล้วพอกดลงไปเนี่ยจะเป็นการล็อกแบบนี้เลยเนี่ย อึ๊บนี่เห็นนะล็อกแบบนี้เลยนะครับยกไม่ขึ้นแล้วแล้วเราก็ค่อยไปหาข้างหลัง connect ข้างหลังเอาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราข้ามไปหาผู้โดยสารตอนหลังกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเราทำเป็นแบบ เรียวให้ดูเลย ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยถ้าเรา เลื่อนมาไม่เยอะเนี่ย โอ้โห ยากนะในการที่เราจะ ไปนั่งตอนหลังนะครับผมจะให้ดูว่าที่มันเหลือแค่นี้เอง ขาคนนั่งตอนหลังก็อาจจะ ต้องเป็นเด็กอะถึงจะนั่งได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมวางตัว ของไว้อย่างนี้นะครับคือวางของแค่นี้เบาๆเซ็นเซอร์มันตรวจจับเจอว่ามีน้ำหนักกดลงนิดนึงนะครับเขาก็จะแจ้งเตือนว่า กรุณารัดสาย belt ผมเลย <laughs> ต้องรัดไว้แบบนี้นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขออนุญาตข้ามไปแล้วก็จะไปนั่ง ให้ดูนะนี่ข้างล่างมีตัวเป่าแอร์ทางด้านหลังตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่วางแก้วทั้งสองฝั่งเหมือนกันมีช่องชาร์จ USB Type C ให้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ช่องแอร์อยู่ทางด้านนี้มีชุดลำโพงทางด้านหลังมีไฟให้ทางด้านหลังเช่นเดียวกันมีที่แขวนของสลักนู่นนี่นะครับ แบบนี้เลยอึ๊บ เราข้ามมาให้ดูโอ้โหข้างหลังคือ ต้องเป็นคนที่ ไอ้นี่จริงๆอ่ะ <laughs> ยากนะในการนั่งหลังนะฮะ เราให้ดูคือ ขาแทบจะติดแล้วนะ ของเขิงเดี๋ยวย้ายตำแหน่ง อึ๊บ นี่ มันก็จะดูแคบๆเลยสักนิดนึงนะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเบาะพนักพิงถ้าเราอยากจะลงจากผู้นั่งตอน3เนี่ยทำยังไงเขาจะมีสลักทางซ้ายทางขวาของผู้นั่งตอน2นะให้เรายกขึ้นครับแล้วก็ดันไปแบบนี้ได้เลยนะ ก็ง่ายดีนะ นี่แบบนี้ขาผมเหลือ ประมาณนี้นะองศาเกือบตั้งตรงเลยนะฮะ แต่ว่าการปรับของตัวเบาะไฟฟ้าเนี่ยผมว่าประมาณนี้เนี่ยคือสุดแล้ว ใจจริงมันน่าจะเอียงได้นะผมหาปุ่ม ปรับเอียงไม่เจอแฮะซึ่งอันจริงๆอ่ะมันจะมีปุ่มปรับให้ตัวเบาะมันพับแล้วก็ เปิดขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ทางด้าน ประตูนะครับโค้งเสาซีแล้วก็ตอนนี้เรานั่งอยู่ เขาเรียกว่า บน ซุ้มล้ออะไร เสียงก็ยังเงียบอยู่เลยแล้วก็รวมทั้งเฮดรูมผมนี่เหลือประมาณนี้นะครับ คือต้องขอชมเรื่องการปรับสมดุลของ มันเป็นช่วงล่างถุงลมอะแต่ว่าเป็นถุงลมแบบ Active นั่นเองครับ ถุงลมแบบ Active ปรับ ตามการทำงานในสภาวะถนนนั้นๆนะ แล้วก็เขาซับดีอาการเวียนหัวเนี่ยเจอเส้นถนนนะครับเส้นชะลอความเร็ว บัม ซับได้ดีเลยนะฮะแต่อย่างที่บอกผู้นั่งตอนหลังเนี่ย ให้เด็กนั่งเถอะอย่านั่งเองเลย นี่ แอร์ข้างหลังแรงใช้ได้นะครับ แต่ เนี่ยอยากให้ มีปุ่มปรับเบาะผมหาปุ่ม ปรับเบาะไม่เจออะ เราว่าเราซนแล้วนะ มัน ก็ยังหาปุ่มปรับเบาะไม่เจอ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันหายไปคือเป็นม่านบังสัมภาระนะครับ มันสามารถถอดตัวที่เป็นพลาสติกครอบไว้เผื่อแบบเรา มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่อยากติดม่านนะครับ ก็ใส่ไว้ให้มันดูเรียบร้อย แล้วก็ ถ้าเบาะผู้นั่งตอน3เนี่ยปรับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ยังสามารถบรรทุกของทางด้านหลังได้อีกประมาณ 396 ลิตร แต่พอเมื่อเราพับแฟลตแล้วเนี่ยผู้นั่งตอน3นะครับ จะบรรจุได้อยู่สักประมาณ 600 กว่า 650 กว่าลิตรนะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควรแบบนี้เลยนะ เดี๋ยว ข้างหลังน่าจะประมาณนี้แหละ ผมยังหาที่ปรับเอนไม่ได้เลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นไงนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ Wongautocar ด้วยนะครับ แล้วก็มีคลิปใหม่ๆ แล้วก็ติดตาม รีวิวทดสอบรถ EX90 กันว่าจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู position ด้านหน้า การออกแบบของตัวเบาะที่เป็นเหมือนกันกับ ขั้นบันได เวลานั่งเนี่ยมันจะไม่อ้วกแตกนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหม position ของตัวเบาะผู้นั่งตอนหน้าค่อนข้างเต็ม แล้วก็ผู้นั่งตอน2นะครับ จะเฉียงไปอีกนิดนึง แล้วก็ผู้นั่งตอน3เนี่ยจะอยู่ เยื้องจากผู้นั่งตอนหน้ามาแบบนี้นะครับทำให้ห้องโดยสารค่อนข้างโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะฮะ โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย